เมื่อกี้มีเด็กงอแงอ่ะ ໃຜເນາະ? อยากได้อ่ะ ໃຜງໍແງຢາກໄດ້ກະເປົາ. อุ้ย เอาไปเล่นหน้าไลฟ์ทุกคน เอาได้ไหม เฮ้ย ทุกคน ເຮົາເຈີຂອງເດັດ ນີ້ ວີພັດ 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 ວີພັດ. ເຮີ້ຍ ເຮົາຊິເປັນຄົນຈີນແລ້ວ.
你好。
ເຮົາຊິເອົາວີພັດໄປເປັນຄົນຈີນແລ້ວ.
你好。
เอ้ย เจ้าของร้านอยู่ไหนเนาะ พี่คะ ซื้อของหน่อย เฮ้ย พัดชูฮัด ฮัด นี่พี่ๆ ครับ เดี๋ยวดูเอาสีอะไรดีนะ สีนี้น่าจะสวย
5 minutes later.
เท่าไหร่ มีสีแดงไหมคะพี่
สีแดง
ค่ะ
สีแดงไม่มีจ้ะ
อ๋อ มีเท่านี้เหรอคะ
จ้ะ
5 minutes later.
เท่าไหร่คะ
35
35 อ๋อ สแกนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ